สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพา FC เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะคะ มารีวิวอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่บ้านเกิดของแอดมินเองนะคะ แต่วันนี้ตอนนี้เราพาทุกคนมาเปิดคลิปที่นี่นะคะ นั่นก็คือสถานีรถไฟบ้านปินนะคะ ซึ่งสถานีรถไฟบ้านปินนะคะ เป็นสถานีที่ถูกก่อตั้งนะคะในสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ แล้วก็มีการตกแต่งสไตล์บาวาเรียนนะคะ ผสมสถาปัตยกรรมของไทยนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการตกแต่งที่มีเอกลักษณ์อะค่ะ ซึ่งไม่มีที่ใดในประเทศไทยนะคะ นี่เป็นที่เดียวนะคะ ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็สถานีรถไฟบ้านปินนะคะ จะเป็นสถานีรถไฟที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่ามีผู้คนมาใช้บริการก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวแวะเที่ยวที่นี่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปสถานที่ที่แอดมินตั้งใจจะพาไปนะคะ นั่นก็คืออเมซอนบ้านแม่ปานค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะแล้วนะคะอเมซอนแม่ปานนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของการล่องแพนะคะ ชมความงามนะคะ สองข้างทางนะคะ ก็จะมีต้นไม้ต้นหมากต้นลังไอ้ต้นอะไรนะลองกองลังสาอะไรขึ้นเต็มข้างทางนะคะ
ต้นตะเคียนต้นหมาก
ต้น ใช่ต้นตะเคียนต้นหมากด้วยที่สูงๆก็จะเป็นต้นหมากนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็จะใช้คนในชุมชนนะคะ ก็มาช่วยกันพายนะคะเป็นผีฝีพายนะ
<laughs> เอาใหม่ดิ
ก็
ฝีพาย
ฝีพาย
<laughs> ไม่ใช่ผีพาย <laughs> ก็ชมความงามแบบชิลๆเย็นๆเลยนะนี่
ใช่ ใช้เวลาไปกลับก็ประมาณเท่าไหร่10 นาทีนะคะ
20
20ได้ไหม
10-20 นาที
ไป10 20ไปกลับ20 นาทีได้
ที่นี่คนนิยมมาก
ใช่คนมาเที่ยวเยอะมาก
ดูจากที่เรา นั่งกันมาเนี่ย มีมาตลอดนะ
ใช่
ครั้งแรกๆที่เราเคยมาตอนแรกเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรามาตอนช่วงลอยกระทง ตอนนั้นเรารอไป2 ชั่วโมง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีการพัฒนา
อืม
ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็คือเพิ่มจำนวนแพ
อืม
มีเสื้อชูชีพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม เยอะขึ้น
ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ท่องเที่ยววิถีชุมชน
อืม
แล้วก็คนในชุมชนก็มีรายได้ด้วย
สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
ใช่
นะจ๊ะ
ใช่ นะ นะ
ก็มันก็จะชิลๆเย็นๆหน่อยนะจ๊ะ
อืมอืมอืม
ตรงนี้ก็จะเย็นสบายนิดนึง
นี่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 ดู เออ นี่ต้นหมากก็ไอชี้ให้หน่อยดิ
ต้นหมากค่ะ
เออ
มีต้นทุเรียนมีต้นตะเคียนด้วยนะคะ เย็นสบาย
คนที่นี่ก็จะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ <laughs>
มันจะแบบว่าถ้าเด็กเด็กเด็กเล็กๆอะอยากเล่นน้ำอย่างเงี้ยเล่นได้นะคะมันจะมีจุดตรงที่กลับเรือ
ความจริงก็เล่นได้หมดเพราะว่าเขาให้โดดลงได้เลย
ไม่ใช่สำหรับเด็กเล็กๆอะตรงที่จุดกลับเรือเมื่อกี้แล้วมันจะมีเนินอะเนินทรายอะเขาจะปล่อยให้เล่นตรงนั้นถ้าอยากจะเล่น
อ๋อ คือกิมมิคปลายทางเขาจะให้ลงเล่นน้ำ
เออ ใช่แล้วถ้าอยากจะเล่นก็บอก
<chuckles>
คุณลุงอะ อืม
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 เดี๋ยวความงามก่อนครับ
<laughs>
อ่า
เออนี่ไง อีกหนึ่งสถานที่เป็นตลาดลองกองลังสาด
อ๋อ
มาซื้อที่นี่ได้
ข้างๆมันก็จะมีที่ปลูกลองกองลังสาดใช่ไหม
ประมาณ 50ไร่หรอคุณลุงบอก
จริงดิ
อืม เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อไง
กันยาตุลานะครับถ้าใครจะมาเที่ยว
อาจจะได้ยินชื่อแค่แบบของอุตรดิตถ์อะไรเงี้ยแต่จริงๆที่เนี่ยเขาปลูกลังสาดลองกอง รสชาติดีเยี่ยม เจ้า เจ้า เออ เออ ต้องมาซื้อเดือนไหนล่ะเจ้าตัวถ้าจะซื้อ ตุลากะง้อมอะเนาะ เจ้า เจ้า อืม อืม เจ้า ให้เราถ่ายให้ไหม
นะครับ
อืม อืม ก็อยากแนะนำให้มานะคะ เพราะที่นี่ก็ ร่มรื่นนี่ไง คุณลุงเขาก็จะแนะนำว่าสองข้างทางมีต้นไม้อะไรบ้าง อันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นลองกองนะคะ มีป่าไผ่ แล้วก็ต้นหมากนะคะ
เดี๋ยว แสงกำลังสวย
ต้นตะเคียนใช่ค่ะ แสงกำลังสวย ตอนนี้เราจะถึงฝั่งแล้วนะคะ
ค่าเรือเท่าไหร่ครับ
ค่าเรือนะคะ ถ้าเหมาลำ100 บาทนะคะหนึ่งลำนั่งได้5 คนนะคะ
ถ้าไม่เหมาก็
เขาคนละ20ไง
คนละ20 บาทใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ไงคุณนิตยา
<laughs> สวัสดีเจ้า
มันถ่ายคลิปพอดี <laughs> เดี๋ยวป้ากันตีฟัง <laughs> คุณนิตยาก็เป็นคนอำนวยความสะดวกของเรานะครับ
ว่า
แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรคุณนิตยาไว้ให้ถ้าใครอยากจะจองแพตอนมานะครับ มาเรื่อยๆนะครับ
หมาก็ <laughs>
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็แวะมาทาน อาหารนะคะ นี่ที่ทานตอนนี้ก็ทานขนมจีนน้ำเงี้ยวอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นส้มตำนะคะ
บอกราคาดีกว่า
โอ้ยบอกราคาแล้วน้ำตาจะไหล
คิดแล้วจะอึ้งอ่ะเอาอันนี้อันนี้อันนี้
<laughs> 20 บาทค่ะ อันนี้จานละ10
เนี่ย
บาท
10 บาท
อร่อย อร่อยมาก
ใช่
20
บอกไปอย่าง
ใช่ค่ะ
บาท
นี้ด้วย
ใช่
ถูกมาก
อันนี้ก็20ใช่ไหม
ถูกมาก
ใช่ค่ะ 20 บาท คือถูกมากอะตอนแรก คุณป้าคิดเงินบอกคุณป้ายังย้ำอยู่
นี่กินกันส
2 จานนะคะ
องคนก็ จะประมาณข้าวราดแกงในกรุงเทพแล้ว
ค่ะ บาท
<laughs>
เอาละค่ะก็หลังจากที่เรา ล่องเรือเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็จะมาสอบถามนะคะกับ คนในท้องถิ่นนะคะ ว่าถ้าหากใครสนใจที่อยากจะมาล่องเรือที่นี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้ยังไงหรือต้องติดต่อยังไงบ้างนะคะคุณนิตยาช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ ติดต่อได้ที่เพจเสน่ห์แม่ปานนะคะ หรือว่าติดต่อเบอร์โทรนิตยาก็ได้ค่ะ 0979643292 ค่ะ
ใครจะจองเรือใครจะสอบถามว่าเปิดหรือ
ใช่
ได้
ยังเปิดวันไหนเปิดกี่โมงอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็มาสอบถามได้ก่อนเนาะก่อนที่จะมานะคะ ก็สำหรับวันนี้เราขอปิดคลิปที่นี่นะคะ ที่ ป่าไร่อเมซอนแม่ปานนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ